ถ้ารักลูกทำไมถึงมีคนอื่น เขาตอบกลับหนูมาว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องแค่ของหนูกับเขา มันไม่เกี่ยวกับลูก
โอ
เอาเอเอาจริงๆนะเขาเป็นสามีที่มี
้
logic แบบ ประหลาดแหละคือเขาคงพี่ว่าเขาไม่ได้ logic ประหลาดหรอกคือเขาเห็นแก่ตัวมากจนเขาพูดอะไรก็ได้อะ
อืม
คือคนที่จะพูดอะไรแบบนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีความเห็นแก่ตัวถึงขั้นสุดอะค่ะ เห็นแก่ตัวมากจนบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับลูกเป็นเรื่องของฉันกับเธอ
อืม
หรือเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าอะไรนะก็คนนู้นอีกฝั่งหนึ่งเขายังทนได้เลยแล้วทำไมเธอจะทนไม่ได้ล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ
เขา
โอ้โหความเห็นแก่ตัวของเขามันถึงขั้นสุดอะ
อืม
แต่ปัญหาทั้งหมดทั้งปวงเอาจริงๆไม่ได้อยู่ที่เขานะคะเอ
ถ้าหนูอยากให้เขาอยู่ หนูก็ต้องทนที่เขาเป็นแบบ
อืมค่ะ
เห็นไหมชัดเจนไปหมด
มันชัดเจนไปหมดเลยค่ะเอ
อืม
ความรักพี่เข้าใจแต่ ไม่รู้พี่ก็อยากจะให้เอรักตัวเอง
ตอนเนี้ยหนูยังไม่สามารถฟันโชะออกจากชีวิตเขาได้หรอกค่ะแต่เอควรจะต้องมีพื้นที่ให้ตัวเองได้วางแผนอนาคตตอนที่ไม่มีเขาไว้ด้วย
อืม